ลูกแม่ ถ้าหนูโตมาเนี่ย แม่ขอให้หนูเป็นเด็กดี และก็ขอให้ชีวิตหนูมีความสุขนะลูก
โอ๊ย ก็เพราะว่าแกมัวแต่ห่วงเล่นอย่างนี้ไงผลการเรียนแกถึงได้เป็นแบบนี้
แม่ หนูสอบได้ที่หนึ่ง
ก็แค่ที่หนึ่งของห้องไม่ใช่ที่หนึ่งของชั้นปี ไม่เห็นมีอะไรน่าอวดแกจะดีใจทำไม แล้วนี่เอามาจากไหน
หนูเก็บเงินซื้อเอง
เงินของแกก็คือเงินที่ฉันให้แก สงสัยที่ผ่านมาฉันจะใจดีกับแกจนเกินไปแล้ว
แม่ แม่ แม่
ที่ฉันต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าแกเป็นแบบนี้ไงไม่ตั้งใจเรียนแกยังแอบอ่านหนังสือการ์ตูนอีก
แม่ แต่ว่าอันนี้มันห้องของหนูนะ แม่จะมาติดกล้องวงจรปิดดูหนูยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบนี้มันไม่ได้อะ
ฉันไม่สนใจหรอกฉันถามหน่อยสิถ้าเกิดฉันไม่เข้มงวดกับแกเนี่ยแกจะมีอนาคตที่ดีไหมที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าแกทั้งนั้นแหละ ตื่นตั้งนานแล้วทำไมไม่รู้จักลุกจากที่นอน รู้ไหมว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ และการเอาเวลาที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยมาอ่านหนังสือแม่ว่าได้ตั้งหลายบทละ แม่พูดด้วยทำไมไม่พูด ยังโกรธแม่อยู่เหรอ ระดา แม่ว่าช่วงนี้การจัดสรรเวลาของลูกนี่มันแย่มากเลยนะ โอเค แม่รู้ว่าแม่ผิด แต่สิ่งที่แม่ทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อลูกทั้งนั้น มา กินสาลี่ที่แม่ปอกให้สิ แม่ซื้อมาต้องโลละแปดสิบเลยนะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
แม่ก็กินด้วยสิคะ
แม่จะกินได้ยังไง แม่ก็ต้องเก็บของดีๆไว้ให้ลูกกินสิ เอาเป็นว่าถ้าแกเรียนจบเนี่ยมีงานดีๆทำ แกก็จะได้มีเงินซื้อให้แม่กินบ้าง ถึงเวลานั้นเนี่ยแม่จะกินทุกอย่างที่แม่อยากกินเลย ลูกกินอีกคำหนึ่ง
ดา ยินดีด้วยนะที่สอบไปที่หนึ่งอ่ะ
นายก็ได้ตั้งที่สองอ่ะ เก่งเหมือนกันนะ
เห็นอาจารย์บอกว่าช่วงนี้เธออารมณ์ไม่ค่อยดีเหรอ มีอะไรในใจหรือเปล่า หรือว่าพอจะมีอะไรทำให้เธอมีความสุขได้บ้างไหม ก็ฉันไม่ค่อยชอบเห็นคนเศร้านี่นะ
อืม ฉันชอบดอกไม้
ดอกไม้เหรอ ได้ดิรอแป๊บนะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยมีเงินน่ะ แต่ว่าที่ไปดูมาเนี่ย อันนี้สวยสุดแล้วนะ ให้
รีบหนีเร็ว ไปเร็ว
อะไรอะ
ไป แม่ เมื่อกี้
ระดา
โอ๊ย
แกรู้อะไรไหมฉันทำงานหนักแทบตายเพื่อส่งเสียให้แกเรียนให้แกได้ดีแต่ดูสิ่งที่แกทำดินี่แกกำลังมีความรักอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะแม่ หนูไม่ได้มีความรัก เขาคือเพื่อนของหนูอะเขาแค่เห็นว่าหนูยืน
พอได้แล้ว ฉันพูดนิดพูดหน่อยเนี่ยแกเถียงฉันอย่างนั้นเหรอ แกจำไว้เลยนะต่อไปนี้ทุกวันเนี่ยฉันจะไปรับไปส่งแกที่มหาลัยทุกวันแกจะได้ไม่ต้องมีเวลาไปยุ่งกับใคร แล้วก็ไม่ต้องมีเวลาไปเหลวแหลที่ไหนอีก ไปกลับบ้าน
มึงรู้ป่ะ เมื่อวันก่อน แม่ระดามาโวยวายที่มหาลัยเว้ยขอให้ย้ายที่นั่งนั่งคนเดียว
ใช่เหรอวะ
เออมึงนั่งแบบนั้นไง
แม่ไปขอครูให้ลูกได้นั่งโต๊ะเดี่ยวแล้วนะ แบบนี้จะได้ไม่มีใครมาส่งผลกระทบต่อการเรียนลูกอีก
เอ้าไอ้เทน วันนี้มึงไม่คุยกับระดาเหรอ
คุยอะไรนะก็วันก่อนแม่มันมาด่าแม่กูบอกว่ากูไปทำให้ลูกเขาเกรดตกแม่กูก็เลยสั่งห้ามคุยกับระดาดิ
คุณแม่สวัสดีค่ะ ที่อาจารย์เรียกคุณแม่มาวันนี้เนี่ยอาจารย์อยากคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพจิตใจของเด็กอะค่ะ อาจารย์รู้สึกว่าช่วงนี้ระดาน่าจะกดดันมากเกินไปนะคะคุณแม่
อาจารย์คะ นี่มันก็ช่วงสุดท้ายของปลายปีแล้วมีเด็กคนไหนไม่กดดันบ้างคะ
อาจารย์เข้าใจค่ะแต่ด้วยผลการเรียนของน้องระดาตอนนี้เนี่ยสามารถยื่นเข้าบริษัทระดับประเทศได้สบายๆเลยนะคะคุณแม่ แต่ด้วยเรื่องการเรียนของระดาเนี่ย อาจารย์อยากให้คุณแม่ยืดหยุ่นให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
อาจารย์คะ เรื่องความเป็นอยู่เนี่ยฉันมั่นใจนะคะว่าฉันดูแลลูกของฉันเป็นอย่างดีไม่น่าจะมีปัญหาสภาพจิตใจอะไร ระดา แกบอกอาจารย์แกไปสิ ว่าแกมีปัญหาสภาพจิตใจทางด้านไหน
คุณแม่คะ คุณแม่ผ่อนคลายลงกว่านี้นิดนึงอาจารย์ว่าก็ดีนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์แต่ฉันว่าคุณควรจะเอาเวลาไปพัฒนาและก็ดูแลตัวเองดีกว่านะคะส่วนเรื่องลูกของฉันและก็ตัวฉันเนี่ยฉันจัดการเองได้ ไป นี่ก็เป็นการสอบครั้งสุดท้ายแล้วนะและแกก็ต้องทำคะแนนให้ดีที่สุด หลังจากที่แกเรียนจบเนี่ยแกก็จะเป็นอิสระ ตั้งใจสอบนะลูก ระดา แม่ขอโทษระดานะ
เช้านี้เกิดเหตุไม่คาดคิดที่อาคารเรียน เจ้าหน้าที่กำลังเข้าตรวจสอบและยืนยันรายละเอียดในพื้นที่
แม่ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว แต่ทุกครั้งที่แม่ฝันเห็นหนู แม่ก็ยังเห็นรอยยิ้มของหนูในแสงแดด และก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะของหนูผ่านสายลม